นี่เป็นคอนเทนต์ที่ลุงแมวรอคอยเลยนะครับผมก็คือการที่จะขอคุณแฟนมาช่วยดูนะว่าเกมนะจากเครื่อง PlayStation 5 Pro นะครับกับ PlayStation 5 ตัวอ้วน ซึ่ง performance ต่างกันเนี่ยนะแต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นเกมเมอร์เข้มข้นนะครับแฟนลุงแมวเนี่ยก็เล่นเกม Nintendo Switch บ้างนะเล่นเกม Mario หลายๆเกมก็เล่นจนจบเลยนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนะครับคุณแฟนก็เล่น Path of the Goddess บนตัว Xbox Series X ด้วยนะแต่ว่าก็อย่างที่ว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนเล่นเกมแบบ casual คนหนึ่งเนาะไม่ได้เล่นเป็นประจำนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มาจับผิดนะนั่งจ้องดูว่าเกมไหนแบบมีภาพแบบไหนยังไงนะวันนี้จะลองขอคุณแฟนมาดูว่าถ้าเกิดเราลอง test เกมดูนะว่าจะมีความแตกต่างกันไหมซึ่งเกมที่เรามาเลือกมาเนี่ยเป็นเกมที่เรามารู้สึกแล้วว่าดูแล้วมันแตกต่างกันบางอันน่าจะเป็น showcase ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับระยะที่เราจะ test นะครับผมก็คือ ตัวหน้าจอเนี่ยเป็น LG C10 นะแล้วก็ 48 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ OLED 120 Hz นะครับรองรับ VRR มี game mode เนะมี HDR ด้วยนะครับก็ รองรับตามสเปคของตัวที่ PlayStation 5 Pro เขาว่ามาเนาะแล้วก็ระยะของการนั่งนะครับก็อย่างที่เห็นนะลุงแมวคิดว่าอาจจะใกล้กว่าการเล่นปกติประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็อันนี้เผื่อแบบว่าจะได้ดูชัดๆนะระยะที่เราจะ test กันนะครับผมก็คือให้คุณแฟนเนี่ยนั่งอย่างที่บอกนะนั่งห่างจากทีวีประมาณ1.50 เมตรนะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ลองดูนะครับโดยที่ก็จะให้ดูประมาณ 3-5 นาทีต่อเกมเนาะแล้วก็สลับไป2อันแล้วก็ให้คุณแฟนบรรยายภาพด้วยว่าตอนที่ดูเนี่ยเป็นยังไงนะจะ test นะครับก็คือเกม Stellar Blade นะซึ่งของตัว PlayStation 5 Pro เนี่ยเขาจะมี Pro กับ Pro Max นะปรับไปที่ Pro นะครับแบบนี้นะ เพื่อที่จะได้ดูง่ายเพราะว่าเขาบอกว่าตัว Pro เนี่ยเน้น frame rate เลยนะครับแล้วก็เปิดโหมด High Frame Rate ด้วยในขณะที่โหมดที่ตัว PlayStation 5 ปกตินะครับผมจะเปิดได้ที่เน้นประสิทธิภาพนะก็คือเน้นตัว frame rate นะครับเกมแรกก็คือ Stellar Blade นะ
ไม่เคยดูอ่ะ <laughs> ก็สวยดีนะก็ละเอียดดี เงาเงาก็ชัดดี แต่แบบการกระเด็นของเลือดโซน่ากลัว มันก็ดีนะ เออแต่ว่ามันก็ เราว่ามันก็ลื่นดีอ่ะ มันไม่รู้สึกกระตุกเท่าไหร่ เออ รู้สึกว่าลื่น ลองขอดูแบบว่าฉากวิวทิวทัศน์อะไรอย่างงี้ ใช่ เพราะวันนี้มันเห็นแต่ดินอ่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมีความชัดยังไง แต่ว่าขอดูแบบเป็นมุมแบบมุมกว้างอ่ะ เราว่าลื่นอยู่นะ ลื่นลื่นอยู่อะแล้วก็ดูใกล้ขนาดนี้ก็ไม่ยังไม่ถึงขั้นเวียนหัวเราว่าถือว่าแบบใช้ได้เลยอะ แล้วการที่นูนเล่นแบบ เดินไปเดินมากลับไปกลับมาอะไรเงี้ย อันเนี้ยถ้ามันกระตุกอะเราจะรู้สึกได้เลย เพราะเราจะน่าจะเวียนหัว คิดว่าโอเค ถ้าจะให้เดาอันนี้ให้เดาเลยไหม ยังไม่เดา หน้าจอตรงเนี้ยก็ไม่ต่างกัน ไม่ต่าง แต่ว่าเราเห็นจุดต่างอันนึง ซึ่งไม่แน่ใจว่า คือไอ้จุดต่างที่เราเห็นไม่แน่ใจว่าจะเป็นจุดที่สามารถบอกได้ไหมแต่ว่ามันมีจุดหนึ่ง
คืออะไร
ก็คือหน้าของน้องผู้หญิงอ่ะ คือ
ตอนไหนตอน
ตอนแรกเลยที่เปิดมารู้สึกได้เลยว่า รู้สึกเลยว่ามีความต่างอ่ะ ถ้าพูดถึง frame rate การกระตุกใช่ไหม
อืม
ก็ ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะเฉยๆอ่ะ แต่ว่าคิดว่าสิ่งที่น่าจะเห็นต่างกับหมายถึงว่าเห็นได้ชัดก็คือความเคลียร์ชัดของฉากกับตัวละครน้องคนเนี้ยตัวน้องคนเนี้ย มันต่างกันแต่เลือดไม่รู้ดิความชัดของเลือดอะไรเงี้ยมันต่างกันนิดหน่อยมั้งอันนี้ให้บอกเลยไหม
อ่ะอันนี้อันแรกกับอันที่สอง
อันแรกคิดว่าเป็น PlayStation Pro
อืม
อันที่สองเนี่ยน่าจะเป็น PlayStation 5 ธรรมดา
อืม
เพราะว่า ใช่ปกติเพราะว่าหน้าตาของน้องอ่ะแบบไม่ต่างกันเลยรู้สึกได้แบบมันไม่เหมือนอ่ะมันคล้ายๆกับว่าความคมความไบรท์ความเป็นสามมิติอ่ะ อันแรกที่เป็นโปรอ่ะมันชัดกว่าเราว่าประมาณสัก 30% น่ะ
30%
คือเห็นมันเห็นอ่ะเห็นได้อ่ะคือถ้าให้โจทย์มาว่าอันไหนคืออันไหนอ่ะอันเนี้ยเห็นได้แล้วก็ ฉากที่เห็นต้นไม้อะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกนิดๆหน่อยๆที่รู้สึกว่า อันแรกมันมีความมันคมมันเคลียร์มากกว่าอันที่สอง
โอเค
แต่นอกนั้นก็ไม่รู้สึกความต่างเท่าไหร่
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เห็นได้ชัดเลยน้องเขาแบบน้องเขาอ่ะ คือเราโฟกัสที่น้องเขาไงตัวแบบ character อ่ะมันชัด
ตอนเล่นนะ
มันต่าง
โอเค
ตอนเล่น
อันนี้เป็นเครื่อง PlayStation 5 Slim นะครับ Ghost of Tsushima เนี่ยเลือกได้แค่ 2 อันบน Slim นะครับ ก็คืออัตรา frame rate ที่ดีขึ้นหรือความละเอียดที่สูงขึ้นนะลุงแมวจะเอาเป็นอัตรา frame rate ที่ดีขึ้น ในขณะที่การตั้งบน PlayStation 5 Pro เนี่ยก็มี 2 อันเหมือนกันนะครับ ก็คืออัตรา frame rate ที่ดีขึ้นกับความละเอียดที่สูงขึ้นนะลุงแมวเอาที่อัตรา frame rate ที่ดีขึ้น
เอ้า อู้ อู้
สวยไหม
สวย อู้ หญ้าเป็นหญ้าครับ คิดว่าจะต้องเข้าไปในตัวเมืองไหมอ่ะโอ้โห เอา หูแต่หญ้ามันแบบโหมันพริ้วเลยนะ
สวยมาก
เขาทำได้ดีเลยอ่ะแบบหญ้ามันแบบ มันเคลื่อนไหวตาม ไม่รู้มันเคลื่อนไหวตามเรา move หรือเปล่า สวยงาม อยากเห็นฉากในเมืองอ่ะ มันก็ดีนะ คือแบบเกมนี้มันจริงๆเกมนี้มันค่อนข้างสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่แน่ใจว่า ยังไม่รู้ แต่ต้องขอดูก่อน ขอดูเปรียบเทียบก่อน ไหลลื่นชัด ชัด กำลังสงสัยว่ามันจะชัดได้มากกว่านี้อีกไหม จริงๆอันนี้มีในใจอยู่ แต่ก็ คิดว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ เพราะว่าเกมนี้จริงๆมันมีเซนส์ทุกอย่าง มันมีลมอย่างที่นูนว่า มันก็เลยรู้สึกอะ เชี่ยใต้ตึก สวยงามอะ แต่ยังมีคำถามในใจ เดี๋ยวค่อยดูก่อน อยากอ่ะ
มึงไม่ต้องเปิด stream ของมึงเลย
<laughs> ยังไม่เห็นความต่างอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นที่เดียวกันเหรอ
เมื่อกี้เลย
อ๋อ เฮ้ย เข้าไปในตัวตึกหน่อยได้ไหมอี น่าสนใจ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูตัวตึกอีกทีนึงดิ ขอดูอีกทีนึง ขอดูอีกทีนึง ซูมเข้าไปที่ตรง ตรงนั้นหน่อย อ๋อ โอเค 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 I see เมื่อกี้ตัวตึกมันค่อนข้างแห้งอะ แต่ว่ามันไม่เห็นแบบแสงมันทะลุเข้ามาในตัว อะไร ตัวรูปปั้นอะ แต่ตอนนี้เมื่อกี้มันเห็นแสงวิบวิบวับอะ แดดข้างนอกมันเข้ามา มันเหมือนมีรูแบบ ให้แสงมันลอดเข้ามา มันมี feel แล้วมันมีความ ยังไงอะ มันมีความรู้สึกใน space อะ มากกว่า เมื่อกี้มันดูแห้งเนาะ มันดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยถ้าดูในวิหารมันดูมีชีวิตชีวา มันแสงมันแบบ เนี่ยกระพริบกระพริบอะไรเงี้ย ลอดจาก ไอ้ประตู ช่องหน้าต่างอะไรเงี้ย อันเนี้ยรู้สึกได้ เดินไปข้างนอก โอ้ รู้สึกได้ว่าไอ้บรรยากาศรอบๆมันยังไงดี มันดูนุ่มอ่ะ มันดูนุ่มกว่า มันดูสบาย มันดูสบายกว่า แล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกนิดนึงก็คือความลื่น รู้สึกว่ามันลื่น ไหลลื่นกว่า แต่อันนั้นไม่ได้กระตุกมาก ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระตุกนะ แต่อันเนี้ยมันดู smooth อะ มันดูรู้สึกว่า บรรยากาศข้างนอกมันสบายอ่ะ มันสบายตา ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อันนี้ดูเป็นธรรมชาติ ใกล้เคียงธรรมชาติมากกว่า แล้วว่าต่างกัน โอ้ ไอความรู้สึกใกล้เคียงความเป็นธรรมชาติเนี่ย รู้สึกเยอะกว่าเมื่อกี้นะ แล้วว่าแค่ประมาณ 30% นี่แหละ แต่ว่าอื่นๆ ความคม ความเคลียร์อะไรเงี้ย มันไม่ได้ต่างกันมาก เป็นเพราะแสง หรือว่าเป็นเพราะว่ามันมี หรือว่าการเคลื่อนไหวมันดู smooth กว่านิดนึงมั้ง มันก็เลยรู้สึกว่า มันไม่แข็งๆอะไรเงี้ย คือมันมีความเคลียร์ถ้าเปรียบเทียบ2อันมันมีความเคลียร์อยู่2แบบอะมันอันแรกมันจะดูแบบเคลียร์คม แต่ว่ามันจะดูไม่ค่อยสบายไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่แต่อันเนี้ยมันมีความรู้สึกว่ามัน พอมันแบบพอเคลื่อนที่มันละเอียดขึ้นมั้งแล้วก็ไม่รู้ดูแสงดูอะไรดูบรรยากาศโดยภาพรวมอ่ะ มันดูใกล้ธรรมชาติมากกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าสบายตาแล้วเคาะว่าอันเนี้ยคือ PlayStation 5 Pro อันที่2เนี่ยแล้วถ้าเราจะเลือกแล้วว่าเราชอบอันเนี้ยมากกว่ามันไม่แห้งอ่ะ มันดูและยิ่งเป็นเกมนี้มันเป็นเกมแบบ บรรยากาศมีลมมีอะไรอันเนี้ยรู้สึกมากกว่า ความรู้สึกในภาพในเกมมากกว่า
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องไป้ 2เกมแล้ว
เย ถ้าเกิดได้เต็ม5ได้อะไรอ่ะ
บนตัว PlayStation 5 Pro เนี่ย Horizon Forbidden West นะครับ ลุงแมวเปิดเป็น เน้นประสิทธิภาพแบบ Pro ก็คือความแม่นยำสูงที่ 60 fps นะครับ อันนี้คือที่เขาแนะนำนะ ในขณะที่โหมดภาพของตัว PlayStation ปกตินะครับ จะมีเน้นประสิทธิภาพ เน้น สมดุลเนาะ แล้วก็เน้นความละเอียด ซึ่งแน่นอนว่าลุงแมวก็ปรับเป็นเน้นประสิทธิภาพ
โห อันนี้ ชุดเจเขาละเอียดมากเลย so stunning อ่ะ ภาพนี้แบบว่า อันนี้น่าจะได้รางวัลภาพสวยแบบไม่รู้มีกี่รางวัลสวยสุดละละเอียดสุดโคตรโคตรละเอียดโคตรโคตรชุดเจนี้แบบต้นไม้โอ้โหแบบสวยมากสวยมากๆเลยอะคมชัดนะเราว่าแบบมันเกินเบอร์มากความชัดของต้นไม้ธรรมชาติรอบๆดอกไม้ทำให้นึกถึง อะไรนะ อวตารเลยอะ คือแบบสีสันมันจัดจ้านเนาะแล้วมันก็คมแบบคือไอ สภาพแวดล้อมที่เจนี่อยู่อะไรเงี้ยมันจะเรียกว่าไงมันละเอียดเท่ากับชุดของเจนี่เลยอะเราว่าแค่นี้ก็น่าจะดูออกอะ เราคิดเราตัดสินใจว่าอันนี้คืออะไรแล้ว
นี่ ยังไม่อธิบายเลยด้วยนะ
<laughs> ด้วยความมั่นใจ เราคิดว่านี่มันก็สุดๆแล้วว่าถ้ามันจะมีอะไรที่ได้ไปไกลกว่านี้อีกเหรอ โอ้อันนี้ โอ้เราว่า อันนี้คือเริ่มต้นเหมือนกันเลยป่ะคะ
ใช่
เราว่าอันเนี้ยเห็นได้ชัดว่าแบบ ต่างเยอะเลย
ก็
เรารู้สึกได้ว่าไม่รู้ดิความอาจจะเป็น ความ อันแรกอ่ะมันจะมีความไบรท์มาก คือมันจะเพราะด้วยความว่าทุกอย่างมันดูละเอียดมันดูคมเหมือนกับว่าอันเนี้ยมันดูมีความเป็น background มากกว่า แต่อันนั้นมันดูแบบมันดูชัดทุกอย่างเลยแต่อันเนี้ยมันก็ยังรู้สึกว่ามันมีความ ไม่ชัดเท่ากับเสื้อผ้าของเจนี่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
คือสามารถฟันธงได้เลยว่างั้น
ใช่ถ้าดูแค่นี้คือเราว่าเราฟันธงได้เพราะว่าความ ใสกิ๊กอะความ bright ความก็ต้องย้อนกลับไปที่ความเป็นสามมิติของสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยแล้วว่าอันแรกอะชัดกว่ามาก เห็นแล้วว่าค่อนข้างต่างได้ต่างชัดสักประมาณเราว่า 40% ได้นะ แต่ว่าเราว่าเยอะเราเห็นได้ชัดเลยอะว่าอันนี้มันเป็น Play 5 ธรรมดา ในลองแบบลองเคลื่อนที่เร็วๆดิแบบแล้วเราจะเวียนหัวไหมแบบหมายถึงว่าแบบความ smooth อะไรเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกนิดๆน้อยมากอะที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อย smooth เท่าอันแรกอะ แต่ว่าไม่น้อยน้อยมากแต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือเนี่ยความเคลียร์ชัดเลยตรงนี้เนี่ยน่าชัดมาก
สรุปฟันธงว่า
สรุปฟันธงว่าอันแรกคือ PlayStation Pro อันที่สองคือ PlayStation ธรรมดาตัวความโอ้แบบภาพทุกอย่างอะต่างกันประมาณนั้น
เป็นคำตอบ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับโอ้โห 3-0
ว่ามันต่างจริงมัน คือถ้าเล่นเฉพาะอันนี้มันก็โอเคนะแล้วนะมันก็ไม่ได้อะไรแต่พอมาเปรียบเทียบอ่ะโอ้อันนั้นคือ แค่ฉากแรกที่เปิดมาก็รู้สึกต่างละ
Prioritize Performance ก็คือเน้น Frame Rate อันนี้คือบนตัว PlayStation 5 ทั่วไปนะครับ ในขณะนี้ถ้าเกิดเป็นตัวของ PlayStation 5 Pro เนี่ยนะครับ บนตัวDragon's Dogma เนี่ย มันน่าสนใจนะ มันจะมีปรับแบบนี้นะครับ ก็คือให้เลือกมีตัว performance ใช่ไหมมีตัว frame rate เนาะมี ray tracing นะครับ motion blur เหมือนกัน แต่สิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยคือมี PSSR มาด้วยนะครับ และ PSSR เนี่ยให้เลือกนะจะเป็น priority เอ้ย prioritize performance หรือว่า prioritize graphic นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลุงแมวอยากให้เห็นชัดที่สุดเนาะก็ไปที่ prioritize performance นะครับ ก็คือเน้น frame rate นะก็เดี๋ยวลองดูว่ายังไง
เฮ้ยเมื่อกี้มีสัตว์ประหลาดอะไรอ่ะเอ้ยนะ
ใช่ มันทำร้ายเพื่อนเราไง
อ้าว โอ้ god ตอนแรกคิดว่า
ช่วยพี่ช่วยเห็นไหม
มันจะกระตุกนะแต่ว่ามันก็ดูได้นะดูใกล้ขนาดนี้ก็ยังโอเคนะแต่ให้ดูนานๆอาจจะไม่ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้รบกวนอะไรมากอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นแบบ perspective กว้างมั้งมันก็เลยไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่
เอ้า
ทำไมลุงเล่นไม่เก่งเลยอะคือยูไม่ต้องแบบไปฆ่าศัตรูหรอกยูก็เดินตรงไปที่
ตายเฉย อันนี้เพื่อนเรามันตายไปแล้ว
ไปโชว์แบบ
สภาพแวดล้อม
โชว์สภาพแวดล้อมให้ดูหน่อยยูก็แบบหลีกหนีไปอะไรก็ว่าไป ก็สวยดีนะก็แบบ
เหมือนจริงไหม
เหมือนจริงก็เหมือนอยู่ความเป็นจริงเหรอ
หรือว่าชอบ Horizon
มันตัดสินยากเหมือนกันเนาะเพราะว่าอันนั้นมันดูเป็นแบบจินตนาการอะไรเงี้ยมันดูแต่อันนี้มันดูเหมือน พยายามจะแบบ ลอกเลียนของจริงอะไรเงี้ยแต่ดูมากๆก็เวียนหัว
เหรอ
แต่จะดูนานไปหน่อยแบบเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยดูนานถ้าแบบ follow อยู่ไปนานๆเนี่ยก็จะ เริ่มเวียนหัว โอ้อันนี้รู้สึกทำไมมันสว่างจัง สว่างกว่าเมื่อกี้เลยอ่ะ เมื่อกี้มันจะดูแบบ ซอฟๆทึมๆเนาะแต่อันเนี้ยดูแบบ ดูสว่างขึ้นอ่ะเราชอบอันนี้มากกว่านะเราว่า มันดูสบายตากว่า เราว่า ด้วยความที่มันเห็นมิติต่างๆชัดกว่าเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันมีเดปมันไม่แบนเหมือนอันแรกอะอันแรกมันดูหน้าหลัง หลังไปสุดเนี่ยมันจะมีความแบบเท่าๆกันอะแต่ตอนนี้ โอ้ยอันนี้ทำไมกระตุก แต่ว่าตอนเนี้ยอันเนี้ยมันมีความรู้สึกว่า มันมีความลึกมากกว่า แล้วก็มันดูสบายตากว่า
ขอเลยไหม
ขอเลยแล้วว่าอันนี้เป็นโปรแน่นอน
อันนี้เป็นโปร
ฟันทอง
กี่เปอร์เซ็นต์คิดว่าต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์
แล้วว่าต่างกันไม่มากสัก 30% แต่ว่าชอบอันนี้มากกว่าหรือนี่คือมันรู้สึกว่าสบายกว่าโทนสี แล้วก็ depth อะไรเงี้ยคือเราว่า depth เนี่ย depth มันมีความสำคัญมากเลยอะมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันอาจจะแบบใกล้เคียงธรรมชาติที่เขาต้องการจะให้เราเห็นมากขึ้นเงี้ยคืออันนั้นจะดู
เกมจะดูการ์ตูนกว่า
มันดูการ์ตูนใช่ใช่แล้วมันแบนกว่านะ เราว่ามันแบนกว่าอันนี้ดูมีความลึกโปรแน่นอนอันนี้โปรแน่นอนชัวร์
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะครับ โอ้โหแสดงว่าเห็นชัด ต่อไปก็เป็น Silent Hill นะครับ ซึ่งพออยู่บน Pro เนี่ยนะก็เอา ตัว Display กราฟิกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็น PlayStation 5 Pro Enhanced นะ คือเป็นเกมปกตินะครับ ซึ่งก็จะมีแค่ 2 โหมดก็คือ Performance กับ Quality ซึ่งลุงแมวเลือก Performance นะครับ ในขณะที่บนตัว PlayStation 5 ปกตินะครับ แล้วก็ปรับไปที่ตัว Performance นะ
เกมสุดท้ายนี้น่าจะต่างนะเพราะว่ามันเป็นแคบใช่ไหมเข้ามาในพื้นที่แบบสเปซแคบๆธรรมชาติก็ไม่มี
Request
ไม่รู้สิมีความรู้สึกว่าการหันแต่ละอย่างนี่มันรู้สึกได้ถึง เหมือนมีความพยายามจะหันกึกกึกกึกอะไรเงี้ยคล้ายๆ
ไม่ลื่นมากแล้วไม่ลื่น
ก็ไม่ลื่นมาก หรือว่าเป็นเพราะว่า character ว่าเดินไม่ถนัดหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้พระเอกมันเดินช้า
<laughs> ขากระโปกกระเปกอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวลองดูอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่ก็เดาไว้ในใจละ <laughs> รู้สึกได้ถึงเอ้ยเรา คิดว่าเราตอบถูกเว้ย
เป็น ได้เป็นไงอันนี้
อันนี้ ไม่รู้พระเอกเดิน smooth กว่า แล้วผมกระพริบไม่ใช่กระพริบผมของเขาอ่ะแบบ เขาเรียกว่าไงเคลื่อนไหวไปตามการเดินของเขาอ่ะ รู้สึกได้ เดี๋ยวลองดูไปใกล้ๆ โอ้ยแค่เอ้ยแล้วเวลาเขาเดินไปเดินมาแล้วเสื้อผ้ามันเหมือนสายไปสายมา เพราะว่า
ก็เหมือนกันสิเมื่อกี้มันแบบมันอาจจะโดนตรงตัวหรือเปล่า
เฮ้ยแต่อันแรกดูไม่ค่อย ทำไมเราดูแล้วเราไม่รู้สึกอ่ะ
มันเลยแบบ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
เพิ่งคุณอย่าเพิ่งตายตอนนี้เดี๋ยวก่อนคุณเดินไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ยเราว่ามันไม่ใช่นะถึงแม้คนนี้จะเดินกระโผกกระเพกแต่ว่าอันนี้ smooth กว่า เรารู้สึกว่ามัน smooth กว่า โอ้ เราสามารถฟันธงได้เลยดูจากเสื้อเปื้อนเลือดของพี่เขาอ่ะของพระเอกเนี่ย มันวิบวับไปวิบวับมาแล้วว่า มันมีเอฟเฟกต์มากกว่า มันมีรายละเอียดมากกว่าโดยเฉพาะผมอ่ะ ผมบลอนด์นี้แบบว่า แบบมันเคลื่อนที่ไปมา รู้สึกได้เลยอ่ะ ถ้าดูรายละเอียดของตึกอ่ะเมื่อกี้ตึกที่เมื่อกี้จะไปทุบอ่ะโอ้เราว่ามันคมชัดกว่า ตะแกรงลวดเอยอะไรเอย ฟันธงฟันธงฟันธง
50%อันนี้เป็นโปร
เราว่าต่างกันเยอะเลยเราว่าต่างเยอะเลยเราคิดว่าอันนี้เป็น Pro
โอเคเฉลย
Pro ค่ะ Pro ค่ะ Pro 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 Pro
โปรเป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
ผิด <laughs> อันนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
PlayStation ธรรมดา
อ้าวทำไมอ่ะเฮ้ยงั้นขอกลับไปดูตอนแรกเลยแบบว่า
สรุปเนี่ยถ้าให้สรุป PlayStation 5 Pro กับ PlayStation 5 ธรรมดาเนี่ยความรู้สึกต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์โดยรวมภาพรวม
เราว่าจากที่เราตอบไปน่าจะประมาณสัก 30% ได้แต่ว่าใช่แต่ว่าสิ่งที่น่าจะทำให้เห็นถึงความต่างก็คือเกมที่มันมีรายละเอียดเยอะๆอ่ะมันจะต่างอย่างเกมที่
30% อืม
Horizon อ่ะ 5เกมที่ลองวันนี้น่าจะเป็น
อืม
Ghost of Tsushima
อืมอันนั้นอันที่หนึ่งชอบที่สุด
เพราะว่าหมายถึงถ้าเป็น PlayStation Pro นะ
อืมอืม
เพราะว่ารู้สึกถึงเซนส์ทุกอย่างเลยอะเพราะว่าในเกมนุนบอกว่ามันมีลมใช่ไหม แต่คือรู้สึกถึงว่าเอ้ยมันธรรมชาติมากมันนุ่มมันสบายตากว่าคือถ้าจะเล่น ให้เลือกอะ Pro น่าจะเป็น choice ที่ดีอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าลองลงมาก็น่าจะเป็น Horizon
อืม
ซึ่งมันชัดเนาะมันคือมันเป็นแฟนตาซีอ่ะอันนี้น่าจะแบบคืออันนี้น่าจะได้เนาะความชัดอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่มันมีรายละเอียดน้อยๆก็จะไม่รู้สึกต่างมากอย่างเกมแรกกับเกม
Stellar Blade
กับเกมที่สองเกมอะไรไม่รู้เกมที่
Dragon's Dogma ที่เป็นภูเขาไว้เยอะนะ
อะไรพวกนั้นคือก็จะไม่ได้ต่างมาก
อืมอืม
แต่สำหรับเกมนี้นี่ทายผิดอ่ะ
กับ
15,000กับ30,000
ใช่เท่าหนึ่ง
อืมตอบแล้วจะเป็นซื้อเป็นเครื่องแรกเนี่ยเหรอ
ก็ทั้งเครื่องแรกทั้งอัปเกรด
เราคิดว่าถ้าจะเป็นเครื่องแรกอ่ะก็ต้องดูเกมที่อยากเล่นด้วย
อืม
ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นเกมที่มันถูกบิวมาเพื่อแบบสมมติอยากเล่นเกมแนวที่เป็นแนว Horizon อะไรเงี้ยเกมแนวที่มันGhost
อืมอืม
of Tsushima เงี้ยเกมแนวที่แบบเขาทำมาเพื่อการนี้อ่ะมันก็ควรจะลงทุนกับตัวเครื่องให้เป็นโปรไปเลยเพราะว่ามันก็จะไปด้วยกันมันก็จะ
อืม อืม อืม
คือถ้าชอบเล่นเกมแนวนี้มันก็ควรจะซื้ออะไรที่มัน ช่วยส่งเสริมเกมแนวนี้
อืม
เราก็จะได้เล่นเกมที่เราอยากเล่นเต็มที่
อืม
เหมือนกับที่เขาสร้างมาให้เราเล่นอยากเล่นเงี้ย
อืม
เออ
แล้วถ้ามีเครื่องอยู่แล้วล่ะ
แต่ถ้ามีเครื่องอยู่แล้วคิดว่ายังไม่ต้อง เพราะว่ามันแพงกว่ากันมากเลยใช่ไหม
อืม ก็สมมติขายเครื่องนี้ได้สักสมมติ8,000เงี้ยเขาเอาไปซื้อใหม่เพิ่มอีก22,000เงี้ยคุ้มไหม
ไม่ขาย8,000ซื้อ22,000
อืม
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
เรายังรู้สึกว่าถ้ามีเครื่องอยู่แล้วอ่ะจะอัปเกรดอ่ะ มันก็ไม่เราว่ามันไม่คุ้มอ่ะเราว่ามัน เรายังไม่เชียร์นะเราว่ามันเออ
แล้วคำถามสุดท้ายก็คือว่าถ้าเกิดคุณพ่อบ้านท่านไหนอยากจะได้เครื่องโปรเนี่ยเอาวิดีโอนี้ไปให้คุณแม่บ้านดูเนี่ยคิดว่าโอเคไหมคิดว่าจะ work ไหม
ให้ไปถามคุณแม่บ้านเองไหมอะ
<laughs> โอเคก็ขอบคุณคุณแฟนมากนะครับที่มา blind test กันโอเคขอบคุณครับเจอกันสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ